อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยนะครับนี่เป็นน้องชายนะครับ ถ้าอาจารย์เฉลิมเฉลิมชัยจะต้องแก่กว่านี้ แล้วก็ใส่เสื้อมอฮ่อม อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เขาแก่กว่าเยอะ
ดู แต่เสียงไม่ใช่เลย
ใครก็ชอบทักว่าเป็นผมผมเป็นพี่ชายผมเป็นอาจารย์ เออบอกเป็นพี่ชายเป็นชายไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่จริงๆแต่จริงๆไม่ใช่ ขอบคุณครับอาจารย์ ยังไงผมเรียกอาจารย์ไว้ก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเที่ยวเชียงรายนะครับ อ่า มาเที่ยวเชียงรายนั้นสถานที่แรกที่จะต้องมานั้นก็คือวัดร่องขุ่นนะครับ อ่าข้างในวัดวันนี้ก็รู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันข้างในว่า อ่าความสวยงามจะยังเหมือนเดิมไหมแต่สำหรับผมแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปไปมากมายขนาดไหนครับไปชมครับ ครับนี่อันนี้คือซุ้มประตูด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องลอดผ่านตรงนี้มาก่อนนะครับ หลังจากที่เข้ามาก็จะมี นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวกันเยอะนะครับ สถานที่ อาจจะเห็นความสะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับสถานที่ของวัดนะครับ ก็จัดไว้ อย่างเป็นสัดส่วนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มทางเดินนะครับ ซึ่ง สามารถเดินตามทางเดินนี้ไป ถ้าเป็นวัดบ้านเราก็จะ เรียกว่าระเบียงคดนะครับ แต่นี่วัดของท่านอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ก็มีความสวยงาม ทีเดียวนะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังโบสถ์นะครับ ซึ่งจะมีสะพานข้ามน้ำตรงนี้นะครับ นี่สังเกตเห็นนะครับ ซุ้มทางเดินนะครับ หรือว่าระเบียงคดรอบๆโบสถ์นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ประดับไว้ด้วยใบโพธิ์สีเงินนะครับระยิบระยับสวยงามทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างโบสถ์นะครับ ซึ่ง ผมจะอยู่ด้านซ้ายของโบสถ์นะครับ ก็ถ่าย ให้ดูความสวยงามนะครับ นะครับ นี่นักท่องเที่ยววันนี้ก็ค่อนข้างจะมาเยอะทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เป็นห้องน้ำสีทองนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่ ทำอะไรท่านก็ทำไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่แล้วนะครับ ครับก็จริงๆผมมาที่วัดนี้ผมก็อยากเจอคนที่สร้างวัดนี้นะครับ ก็คืออาจารย์เฉลิมชัยนะครับแกเป็นคนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแกชอบพูดเสียงดังแล้วก็โวกเวกโวยวายนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูว่าแกอยู่ไหมถ้าแกอยู่เดี๋ยวจะขอขอสักหน่อยนึง อ้าวนั่งอยู่นี่ เอาอาจารย์ สวัสดีอาจารย์ เอา ผมว่าตัวจริงนะใช่ไหมอำผมใช่ไหมนี่
จริงต้องใส่กางเกงหม้อห้อมกับเสื้อหม้อห้อมเลยพี่
นั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยนะครับนี่เป็นน้องชายนะครับ ถ้าอาจารย์เฉลิมเฉลิมชัยจะต้องแก่กว่านี้ แล้วก็ใส่เสื้อมอฮ่อม อันนี้ไม่ใช่แล้ว ดูแข็งแรงเยอะเลยนี่
ลงช่องไหนครับ
ไหนครับ
เชื่อ พี่ชายแก่
จริง จริงผมว่าผมว่าอาจารย์แก่นะ
อาจารย์เขาแก่กว่าเยอะ
แต่เสียงไม่ใช่เลย
ใครก็ชอบทักว่าเป็นผมผมเป็นพี่ชายผมเป็นอาจารย์ เออบอกเป็นพี่ชายเป็นชายไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่จริงๆแต่จริงๆไม่ใช่ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ยังไงผมเรียกอาจารย์ไว้ก่อนครับวันนี้ก็มีความรู้สึกว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมาเที่ยววัดร่องขุ่นนะครับ นี่ก็เป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ คนที่คุยกับผมเมื่อสักครู่นะครับ แม่แกอำจนสนิทเลยนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับผมเองก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวจริงหรือตัวปลอมครับแต่สุดท้ายก็เป็นตัวจริงนะครับก็ มีความสุขนะครับที่ได้อยู่กับ ท่านนะครับก็ ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านดูคลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ